ครูแม่วันดันช่องเนาะมาพูดเรื่องจิลิง พูดเรื่องจิลิงค่ะทุกคน
台灣桂花配3.7鮮牛乳，
สักครู่เนาะ
麥咖啡全新桂花鮮奶咖啡。
สักครู่นะจิลิงนะคะเขาบอกเลยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานแทนเราทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่ว่าเราจะเอาร้านค้าของเราไปวางไว้ในจิลิงนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ตี้เริ่มนะคะเริ่มคือมีหน้าจิลิงนะคะหน้าจิลิงสวยๆแบบเนี้ย นะคะสมมติว่าเป็นอยากเพิ่มเพื่อนอยากรู้จักทางไลน์เนี่ยก็จิ้มเพิ่มเพื่อนได้เลยเนี่ย ปุ่มดิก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 อย่างเนี้ย อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าคลิปนะคะคลิปที่ แนะนำ YouTube ช่อง YouTube นะคะ นะคะคือครูคิตตี้นะคะครูคิตตี้นะคะกูรูออนไลน์แฮนะคะก็เป็นเจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าของ เป็นเจ้าของ ดิจิตอล product เนี้ยนะคะก็คือชื่อน้องจิลิงเนี่ยนะคะโคชตี้ก็เป็นนะคะเป็นเจ้าของเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นLifetime นะคะทุกคนคือใช้ตลอดชีพอะนะคะ คนที่จะมาสมัคร ใช้จิลิงนะคะ สมัครใช้จิลิงเนี่ยนะคะมีอยู่ สองประเภทนะคะ คือ จิลิงLifetime หมายถึงว่าใช้ตลอดชีพนะคะก็เปิดบิลที่ 3,000 นะคะปกติ 3,500 นะแต่ช่วงอยู่ในช่วงโปรนะคะ คือ 3,000 นะคะเปิดคือใช้ตลอดชีพเลยแล้วก็มีนะคะอีกแบบอีกลักษณะหนึ่งก็คือ เปิด นะคะคือ เปิดคนที่ทุนน้อยนะคะคือเปิด500นะคะจ่าย7เดือน7เดือนก็คือ 3,500 นะคะ เราถึงพอเราจ่ายครบ7เดือนปุ๊บเนี่ยนะคะแต่ถ้าเราวันไหนที่เราขาดส่งนะคะเหมือนเราผ่อนอะไรทักอย่างนึงอะแต่ที่อันนี้นะมันเป็นอัตโนมัติเลยถ้าสมมุติว่าเราขาดส่ง1เดือนเนี่ยนะคะแล้วเราเลยเวลาเนี่ยเขาจะเด้ง คือตัดระบบอัตโนมัติเลยนะคะ สิ่งที่นะคะมันพิเศษสุดจริงๆการที่เราเปิดบิล จิลิงเนี่ยเราจะสามารถเป็นนะสามารถครอบคลุมไปถึง TSW ได้ด้วยเลยนะคะอ้าว แม่หายไปแล้วนะคะหมายถึงว่านะคะถ้าเราเปิดบิลเนี่ยจิลิงเนี่ยนะคะเราสามารถมีสิทธิ์เป็นตัวแทน ขั้น small ของ TSW ได้เลยคือมันโชคดีมากสมัยแม่คิตตี้นะคะเปิด ไม่ที่เปิด TSW ก่อนเนี่ยเราต้องมาเปิดอีก2ครั้งคือมาเปิด Jitlinks อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเกิดก่อนที่มี Jitlinks นะ เราอยู่ TSW ก่อนที่จะ Jitlinks จะเกิดเราก็ต้องจำเป็นต้องเปิดใหม่นะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะช่วงนั้นที่เปิดบริษัทเขาก็โปรให้สุดๆอยู่แล้วโปรสำหรับพนักงานสำหรับ ผู้ร่วมหุ้น TSW อยู่แล้วผู้เป็นตัวแทนอยู่แล้วนะโปรให้แบบขั้นสุดๆเลยนะคะก็ไม่ถึงนะคะไม่ถึง 3,000 นะโปร time lifetime เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่นะคะ ที่ใช้สมองอัจฉริยะเลยว่าตอนนี้ถ้าเราเปิดบิลครั้งแรกไม่ต้องเสียเงินค่าส่งสินค้ามาเนี่ยแต่ต่อไปเราสามารถเราเรียนรู้ได้แล้วสินค้าแต่ละตัวเราก็สามารถสั่งมาดูแลหรือสั่งมาออเดอร์มาเปิดนะคะคือสต็อกมาได้นะคะตามที่เราต้องการนะเพราะนั้นคนที่ฉลาดตอนนี้คนที่เป็นสมองอัจฉริยะตอนนี้นะคือต้องเปิด Jitlinks ก่อนเลยสามารถห่อหุ้ม TSW ได้เลยนะพูดมองเห็นภาพไหมหมายถึงว่าเราเปิด Jitlinks เนี่ยเรามีสิทธิ์เป็นตัวแทนเดซมอลเลยถ้าเปิด lifetime นะ 3,000 นะคะแต่ถ้าเปิด จ่ายรายเดือนเดือนละ500เนี่ยนะคะถ้าเราขาดส่ง เลยเวลาไปวันเลยเวลาไปแล้วสมมุติวันที่เนี้ยวันที่27เนี่ยนะคะ เราเปิดครั้งแรกเลย500พอเดือนที่2เราก่อนวันที่27นะเราต้องจ่ายแล้วนะคะหรือว่าเราจ่ายอย่าให้เกินเวลาที่เราเริ่มต้นตรงนั้นนะคะไม่งั้น ระบบตัดอัตโนมัติเลยนะคะเพราะนั้นใครที่สนใจนะคะ Jitlinks ก็ สวยๆนะคะน้องคนสวยเราสามารถที่จะแต่งได้เป็นพันๆหน้าเราสามารถที่จะเปิดได้สร้างได้เป็นพันๆหน้าใน Jitlinks เป็นเขาเรียกว่า Jitlinks คือ หุ่นยนต์ที่ช่วยเราทุกอย่างช่วยขายของช่วย ทำทุกอย่างเรา